จัดแข่งขันไตรกีฬา CIMB THAI TRIATHLON สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมอาคารรับรองสวนสนปฏิพัฒน์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานการแถลงข่าวการแข่งขันไตรกีฬา CIMB THAI TRIATHLON สองพันยี่สิบสี่ Moving Forward with You พร้อมด้วยนายนิติวงศ์วิชาสวัสดิ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางสาวณัฐนีเกษมรัตน์กุล ผู้บริหารสูงสุดสื่อสารองค์กรธนาคาร CIMB ไทย นายชินทิพย์บุญโชคหิรัญเมธา Race Director บริษัทซัมมินิตจำกัด ร่วมแถลงข่าวท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติจำนวนมาก นายสมคิดจันทมฤกกล่าวว่าเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่สามารถช่วยเพิ่มรายได้หมุนเวียนและส่งเสริมเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้อีกทางหนึ่ง สุขภาพนับเป็นพื้นฐานสำคัญของการมีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่นอกจากสุขภาพแล้ว กิจกรรมครั้งนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในชุมชนทั้งในด้านโรงแรมที่พักร้านอาหาร พ่อค้าแม่ค้าเป็นต้น ซึ่งในฐานะเจ้าบ้านเรายินดีให้การต้อนรับและสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างเต็มที่ นางสาวณัฐนีเกษมรัฐกุลเปิดเผยว่า ธนาคารจัดแข่งขันไตรที่ทำรายการ CIMB THAI TRIATHLON ปีนี้มันเป็นครั้งที่ ห้า โดยได้ร่วมมือกับบริษัทซัมมินิตจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัด sport event จัดการแข่งขันบนเส้นทางใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครจัดมาก่อน อีกหนึ่งปรากฏการณ์ใหม่คือแนวคิด ในปีนี้เราหวังให้นักกีฬาทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่บนเส้นทางใหม่ โดยได้ผู้จัดการแข่งขันที่เชี่ยวชาญและบริษัทซัมมินิตเข้ามาดูแล ด้วยจุดแข็งของการมีเครือข่ายพันธมิตรในพื้นที่ที่เข้มแข็ง พร้อมตอบโจทย์และการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ตอกย้ำแนวคิดการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับสุขภาพที่ธนาคารให้ความสำคัญตลอดมา นายชินทิพย์บุญโชคหรัญเมธากล่าวว่า บริษัทซัมมินิตในฐานะผู้จัดการแข่งขันไตรกีฬา ในฐานะผู้จัดการแข่งขันไตรที่ทำรายการ CIMB THAI TRIATHLON สองพันยี่สิบสี่ Moving Forward with You มีความยินดีที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้เข้าแข่งขัน บนเส้นทางใหม่ทั้งท้าทายและสวยงาม ณ หาดสวนสนปฏิพัฒน์ อำเภอหัวหิน นักกีฬาจะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติทั้งว่าย ปั่น วิ่ง โดยเริ่มจากการว่ายน้ำในทะเลหาดสวนสนที่ใสสะอาด ท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์และหาดทรายขาว จากนั้นส่งไม้ต่อให้นักปั่นบนเส้นทางถนนเพชรเกษม และปิดท้ายด้วยเส้นทางวิ่งท่ามกลางความร่มรื่นของทิวสน โดยคณะผู้จัดได้มีการประสานกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่ออำนวยความสะดวกและรักษามาตรฐานความปลอดภัย ให้แก่ผู้เข้าแข่งขันตลอดเส้นทางการแข่งขัน รวมไปถึงนำเสนอส่วนลดที่พักและอาหารสำหรับผู้เข้าร่วมแข่งขันและครอบครัว เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในชุมชน สะท้อนพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร CIMB ไทย บริษัทซัมมินิตภาครัฐของจังหวัด ภาคประชาชนในพื้นที่ ชาวบ้าน นักเรียน นักศึกษา เพื่อให้กิจกรรมไตรกีฬาในครั้งนี้สร้างความประทับใจให้กับผู้มาร่วมงาน การแข่งขัน CIMB THAI TRIATHLON สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หาดสวนสนปฏิพัฒน์หัวหินมี ห้า ระยะ หนึ่ง ไตรกีฬาระยะมาตรฐานประเภทบุคคล ว่ายน้ำ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน สี่สิบ กิโลเมตร วิ่ง สิบ กิโลเมตร สอง ไตรกีฬาระยะสั้นประเภทบุคคล ว่ายน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ปั่นจักรยาน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วิ่ง ห้า กิโลเมตร สาม ทวิกีฬาประเภทบุคคล วิ่ง ห้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน สี่สิบ กิโลเมตร วิ่ง สิบ กิโลเมตร สี่ ไตรกีฬาระยะมาตรฐานประเภททีม ว่ายน้ำ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน สี่สิบ กิโลเมตร วิ่ง สิบ กิโลเมตร ห้า เส้นทางวิ่งสำหรับสื่อมวลชน ห้า กิโลเมตร